สวัสดีครับ ยังคงมีควันหลงอยู่นะครับ เรื่องของเรอัลมาดริดหลังจากที่ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์รวม 5-1 ดิเฟนซ่าเซนทรัลนะครับออกมาระบุว่าประธานสโมสรฟลอเรนติโนเปเรสครับ ได้มีการเรียกประชุมด่วนนะครับกับทางด้านคาร์โลอันเชลติและก็นักเตะ First Team ครับ ต้องการที่อยากจะสร้างขวัญกำลังใจครับให้กับเหล่านักเตะถึงแม้ว่าจะตกรอบชนิดที่เรียกว่าเหลือเชื่อจริงๆครับฟลอเรนติโนเปเรสนี่อาจจะคิดอยู่ในใจนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการปลดทางด้านคาร์โลอันเชลติเร็วๆนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาต้องการที่อยากจะให้ทีมนี่รวมกันเป็นปึกแผ่นครับยังเหลืออีก2ถ้วยอยู่เขาบอกนะครับว่าทีมยังคงมีโอกาสที่จะคว้านะครับทั้งโคปาเดเลและก็แชมป์ลาลีก้าครับรวมถึงแน่นอนครับเขาต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยพยายามที่จะกระตุ้นนักเตะนะครับบอกว่ายังสามารถทำได้นะพวกคุณสวมชุดขาวนี่เพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับก็ทำให้นักเตะนี่มีขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับประธานสโมสรนี่แหมลงมาลุยเองครับแสดงให้เห็นนะครับว่า DNA ของสโมสรนี่มันเป็นยังไงนะนักเตะต้องทำให้ได้ ดิเฟนซ่าเซนทรัลนี่ยังมีการระบุต่อนะครับพูดถึงเรื่องของทางด้านเจอร์เกนคล็อปครับที่ก็เรียกว่ามาแรงทีเดียวนะครับตีคู่กันกับทางด้านชาบี้ไปเลยนะครับโอกาสที่จะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรอัลมาดริด เจอร์เกนคล็อปนี่ต้องบอกนะครับว่าประสบความสำเร็จมากกว่าทางด้านชาบี้ครับ ผลงานของเขานี่แม้การันตีอยู่แล้วนะครับสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลสมัยที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สถิติตอนที่คุมลิเวอร์พูลนี่สถิติชนะนี่อยู่ที่ 60.9% นะครับตอนที่คุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่สถิติชนะอยู่ที่ 56.43% ย้อนหลังไปกว่านั้นก็ตอนที่คุมไมนซ์นี่ 40.37% ครับตอนนี้มีการระบุนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปนี่ก็ต้องการนะครับที่จะมาทำงานให้กับทางด้านเรอัลมาดริด ในใจเขาตอนนี้มีอยู่2ทีมนะครับก็คือเรอัลมาดริดกับทีมชาติบราซิลแต่ว่าทีมชาติบราซิลนี่พวกเขาต้องการอยากจะได้ทางด้านคาร์โลอันเชลติครับ เราเป็นข่าวระบุนะครับว่าเขานี่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางด้านฟลอเรนติโนเปเรสด้วยเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้าหากต้องการที่จะให้เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรอัลมาดริดเขาขอ3ตำแหน่งนะครับก็คือนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะเป็นทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับนักเตะในตำแหน่งแบ็คซ้ายและเซนเตอร์แบ็คครับขอแค่3ตำแหน่งนี้เท่านั้นเองครับ จะว่าไปแล้วไอ้ 2-3 ตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เรอัลมาดริดจำเป็นที่จะต้องดึงเข้าสู่ทีมอยู่แล้วนะครับแบ็กซ้ายตอนแรกนี่ก็อยากจะได้ทางด้านอัลฟองโซเดวีสแต่ว่าเขาก็ต่อสัญญาระยะยาวกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็กนี่ก็มีข่าวกับทางด้านฮุยเซ่นอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นตำแหน่งที่เรอัลมาดริดต้องการจริงๆอ่ะนะจะว่าไปแล้วนี่จริงๆควรจะเข้าสู่ทีมเนี่ยตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวด้วยซ้ำไปนะคาร์โลอันเชลติก็ต้องการอยากให้ฟลอเรนติโนเปเรสนี่หานักเตะใหม่ให้กับเขานะครับแต่ว่าป้าป้าเปเรสนี่ไม่ยอมครับตอนนี้ฝั่งของเจอเขาบอกครับว่าขอ3ตำแหน่งนี้นะต้องดูนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอย่างแรกเลยคือต้องดูก่อนครับว่าจะสามารถกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรอัลมาดริดได้หรือเปล่าครับ แต่ก็มีคำถามหนึ่งนะครับที่แฟนบอลเรอัลมาดริดสงสัยครับว่าเอ๊ะถ้าปลดทางด้านคาร์โลอันเชล็อตติขึ้นมาเนี่ยตามที่ข่าวบอกนะครับว่าหลังจากจบรอบชิงโคปาเดเลเนี่ยแล้วใครครับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว Diario Sport บอกนะครับว่าคงจะเป็นทางด้านซานติอาโกโซลารีครับซึ่งตอนนี้นี่ก็เป็น Director of Football ของทางด้านเรอัลมาดริดอยู่ครับ เรื่องของทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์นะครับกับการที่จะไปเล่นในลีกของซาอุเนี่ยโดนจุดกระแสเยอะเหลือเกินนะครับมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้นี่เป็นทางด้านอัลนัสเซอร์เอาละจะดึงวินนี่นี่ไปทำงานร่วมกันกับคริสเตียโนโรนัลโดอย่างนั้นหรอ โรนัลโดนี่ก็เดี๋ยวรอเซ็นสัญญาฉบับใหม่ confirm แล้วนะครับโรนัลโดจะอยู่กับทางด้านอัลนัสเซอร์ต่อไปอีก2ปีนะครับแล้วก็รับค่าเหนื่อยเท่าเดิมนะครับก็คือปีละ200ล้านยูโรครับโอ้แล้วนี่จะเอาทางด้านวีนี่ไปจะหาเงินมาจากไหนรู้อยู่นะว่ารวยนะแต่ว่ามันจะรวยแบบไม่บรรยะบรรยังขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขามีการระบุนะครับว่าฝั่งของอัลนัสเซอร์นี่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเรอัลมาดริดราวๆ250ล้านยูโรอันนี้ต่ำกว่าที่ตอนแรกที่มีการพูดถึงกันนะครับตอนแรกนี่ก็บอกว่าประมาณ300ล้านแต่ว่านั่นน่าจะเป็นทางด้านอัลอิติฮัดหรือไม่ก็ทางด้านอัลฮิลาลนะครับแต่พี่บอกอัลนัสเซอร์บอกประมาณสัก250ล้านยูโรครับนอกเหนือจากนั้นนี่พวกเขาก็จะไปเอานักเตะของอาร์เซนอลไปเอานักเตะของเชลซีเข้าสู่ทีมนะครับคือเตรียมเงินงบประมาณเอาไว้ราวๆ400ล้านยูโรนะครับในการที่จะเสริมทัพหลังจากปิดฤดูกาลนี้ครับแหมบวกกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดบวกกับทางด้านดูแรนเข้าไปเนี่ยโอ้มันจะอะไรขนาดนั้นครับ แล้วค่าเหนื่อยของวีนี่นี่ก็ต้องระดับเดียวกันกับโรนัลโดนะครับก็ต้องประมาณสัก200ล้านยูโรเหมือนกันเนี่ยเอาแค่ค่าเหนื่อยของโรนัลโดกับทางด้านวีนี่ก็ ปีหนึ่งก็400ล้านยูโรแล้วโหอัลนัสเซอร์อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะเนี่ยอะดูแล้วกันนะครับว่าอัลนัสเซอร์นี่จะสามารถดึงวินนี่ไปทำงานร่วมกันกับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดได้จริงๆหรือเปล่าครับ เลโอเนล messi นี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนี่เอาละไงครับ ชักไม่แน่แล้วนะครับว่า messi นี่จะไปป้องกันแชมป์โลกหรือเปล่าครับศึก football โลก 2026 อาจจะไม่มีทางด้านลีโอก็ได้นะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะสำหรับทางด้านลีโอเนล messi ครับกับการเป็นนัก football ครับสิ่งที่เขาขาดมาก่อนหน้านี้ก็คือการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับปี 2022 ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าแล้วคุณเนี่ยจะลงป้องกันแชมป์หรือเปล่าครับจะพาทีมเนี่ยลงเล่นในศึก football โลก 2026 หรือเปล่า เขาบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับคือตอนนี้นี่คือผมขอดูสภาพร่างกายผมก่อน ผมตอนก่อนหน้านี้นี่ขาดแค่แชมป์ football โลกนะแต่ว่าตอนนี้ผมได้มาหมดแล้วผมประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วครับขอดูสภาพร่างกายของตัวเองก่อนแล้วกันนะครับว่าผมสามารถที่จะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนครับ นอกจากนี้ก็ยังบอกนะครับว่า จริงๆแล้วเป้าหมายของเขาตอนที่ออกจากทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เขาก็อยากจะกลับไปที่ barcelona อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับมันทำไม่ได้จริงๆครับไม่ใช่ว่าลีโอทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็น barcelona นี่ทำไม่ได้เขาบอกนะครับว่าตอนนี้ลามิลยามาพูดถึงทางด้านลามิลยามานะครับเพราะว่าเด็กๆทุกวันนี้เนี่ยพวกเขาก็พูดถึงแต่ทางด้าน mbappe วีนิซิอุสจูเนียร์ฮาแลนด์เลวาลามิลยามาครับ เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆอันนี้จริงๆนะครับเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆอายุแค่ 17 ปีเท่านั้นเองนะครับเขายังสามารถที่จะเติบโตในฐานะนักเตะได้อีกเยอะครับเขาสามารถที่จะพัฒนาได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มีคุณภาพที่เหลือเชื่อมากๆครับและเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความมั่นใจนะครับว่าลามิลยามาลนี่ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับก้าวขึ้นมานี่เป็นซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ครับแทนที่ของ messi กับทางด้าน barcelona แต่ยังไงก็ตามก็เพื่อนๆร่วมทีมนะครับแฟนบอลครอบครัวทุกคนนี่ก็จะต้องพยายามดูแลทางด้านลามิลยามาลดีๆนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับจะต้องพยายามอย่าให้เขานี่ออกนอกลู่นอกทางเห็นนะครับนักเตะหลายๆคนพอมาถึงจุดนี้แล้วบางทีคือหลุดนะครับพอหลุดปุ๊บเนี่ยนอกสนามหลุดปุ๊บในสนามนี่กลับมาไม่ได้เลยนะครับแต่ดูจากสภาพของยามาลแล้วไม่น่าที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ ช่วยกันระมัดระวังไว้ดีกว่าครับ เรื่องของทางด้านเชชนี่นะครับ barcelona นี่มีการระบุออกมาแล้วนะครับว่าฤดูกาลนี้ครับเชชนี่จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขาต่อไปเรื่อยๆนะครับมาร์คอันเดรแทไซเกนนี่ไม่ต้องเล่นละนะครับเดี๋ยวรอไปฤดูกาลหน้าเลยนะครับตอนนี้ก็อาการบาดเจ็บดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนแรกก็คาดหวังว่าเดี๋ยวน่าจะกลับมาได้นะสำหรับทางด้านพี่มาร์คครับแต่ว่าดูแล้วนี่ก็คงจะให้ทางด้านเชชนี่เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ อายุ 35 ปีแล้วนะครับสำหรับทางด้านเชชนี่ครับแต่ว่าผลงานนี่โอ้โหต้องบอกว่ากลายเป็นแจ้งเกิดใหม่เลยแหละนะครับสำหรับอดีตผู้รักษาประตูของยูเวนตุสคนนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ย ตั้งแต่ที่ได้มีโอกาสลงสนามให้กับบาร์เซโลนานี่ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมนี่ประทับใจมากๆครับอย่าว่าแต่ตอนลงสนามเลยครับแค่ตอนฝึกซ้อมนี่เพื่อนร่วมทีมก็ทึ่งแล้วครับแล้วตอนนี้สปอร์ตออกมาระบุนะครับว่าเชชนี่นี่ใกล้ที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาออกไปอีก 1 ปีแล้ว จริงๆแล้วก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ายังไม่สรุป 100% สักทีครับ นับตั้งแต่เชชนี่นี่ลงเฝ้าเสาให้กับบาร์เซโลนานี่เพิ่งจะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับบาร์ซ่าก็คือเกมล่าสุดที่แพ้กับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลนัดที่2นั่นเองนะครับ 23 เกมที่ลงเฝ้าเสาให้กับทางด้าน barcelona เสียไปแค่ 21 ประตูเท่านั้นเองนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยไม่ถึง 1 ลูกต่อ 1 เกมครับ ส่วนเรื่องของทางด้านแฟรงกี้เดอจองนะครับสปอร์ตดีก็ยังออกมาย้ำนะครับว่า barcelona นี่พร้อมครับที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแฟรงกี้เดอจองถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้ว barcelona นี่ไม่เคยคิด เรื่องฟอร์มการเล่นนะครับไม่เคยคิดว่าแฟรงกี้เดอจองเป็นนักเตะที่ไม่มีคุณภาพอะไรไม่ใช่นะครับพวกเขาเชื่อเสมอครับว่าแฟรงกี้เดอจองนี่เป็นนักเตะที่ดีครับเป็นนักเตะมิดฟิลด์ที่มีชั้นเชิงครับมีความเป็นผู้นำมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ค่าเหนื่อยของเขาครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของการเงินของสโมสรเนี่ยมันก็เลยทำให้อนาคตของแฟรงกี้เดอจองกับบาร์เซโลนาเนี่ยมันดูง่อนแง่นมาก่อนหน้านี้ครับฟอร์มการเล่นของเขาเวลาที่อยู่ในสนามนี่ต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่หายเจ็บกลับมาในช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยครับหลายสโมสรในยุโรปก็ต้องการอยากจะได้ตัวเขานะครับแต่ว่าเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับบาร์เซโลนา แต่ไอ้เรื่องสัญญาฉบับใหม่นี่บาร์เซโลนาบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการพูดกันนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้เดี๋ยวให้จบฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยมานั่งคุยกันครับเรื่องการต่อสัญญาเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ที่แน่ๆเลยคือต้องมีการพูดเรื่องค่าเหนื่อยครับว่าจะเอายังไงครับกับค่าเหนื่อยของทางด้านแฟรงกี้เดอจองที่มันสูงเหลือเกินครับในเวลานี้ ส่วนค่ำคืนนี้นี่บาร์เซโลนาก็มีคิวลงสนามพบกับทางด้านเซลตาปิโก้นะครับบาร์เซโลนานี่70 แต้มนะครับเซลตาปิโก้นี่43 แต้มครับเจอกันมาเกมแรกฤดูกาลนี้นี่จบลงด้วยการเสมอกันไป2-2นะครับแต่ว่าเกมนี้ครับบาร์เซโลนานี่น่าที่จะกลับมากู้ชื่อครับหลังจากที่โดนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ถล่มไปยับเลยนะครับเกมนี้จะต้องกลับมาคว้า3แต้มให้ได้นะครับเพื่อจะฉีกหนีทางด้านเรอัลมาดริดตอนนี้เรอัลมาดริดนี่ขวัญกำลังใจนี่กระเจิงไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าเปเรสจะออกมาพูดก็ตามครับแต่ว่าถ้าหากบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้อีกยิ่งทำให้ช่องว่างมันทิ้งห่างเพิ่มมากขึ้นครับแรงกดดันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปอยู่กับเรอัลมาดริดครับมันเป็นผลดีกับบาร์เซโลนา เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแต้มนำหน้าอยู่แล้วถ้ายิ่งเก็บ3แต้มได้อีกโอ้โห ก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่กดดันคู่แข่งอะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้บาร์เซโลนาต้อง3แต้มอยู่แล้วแล้วสื่อเมืองนอกก็เชื่อนะครับว่าบาร์เซโลนานี่จะเก็บ3แต้มได้ครับโดยพวกเขาบอกว่าบาร์ซ่าจะเอาชนะเซลตาปิโก้ไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับด้านหน้ามาครบครับเกมนี้ราฟินญาเลวานแล้วก็ลามิวยามาลครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ